ฟอร์ดสายแคมป์
สไตล์นี้ไปไหนก็ชิลได้
ของแต่งมูลค่ากว่า 300,000 บาท และที่สำคัญพร้อมเข้าป่าพร้อมนอนในป่าแบบนี้ ผมถือว่าคุ้มครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม Dcar นะครับ อันนี้คือโชว์รูมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ป่านะครับ เห็นรถสายแคมป์แบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ในโชว์รูมนะครับ แต่เรากางไว้ให้ดูว่ารถแบบนี้เราก็มีตอนนี้เขานิยมกันมากๆเลย
ครับ สุดยอดมาก
ใช่ปะ
สายแคมป์
สายแคมป์ต้องห้ามพลาดเข้าป่า
เข้าป่า
กำลังมาเลยนะครับตอนนี้เขาบอกว่าใครที่อยากชิลเนี่ยมันไม่ต้องไปจองโรงแรมมาแล้ว
สายชิล ครับ
รถคันเดียวเป็นรถบ้านเข้าไปนอนในป่าได้สบายมาก โดยเฉพาะรถคันนี้ครับและนี่คือ
Ford Ranger Wildtrak 2.2 เกียร์ธรรมดาครับ
ใช่ครับ แล้วรถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 speed เดี๋ยวเราพาไปดูของแต่งครับ รถคันนี้ของแต่งมูลค่ากว่า 300,000 บาท เริ่มต้นที่อย่างแรกก่อนเลยอ่ะพี่เบนซ์มา นี่ไงสายแคมป์ต้องท่านี้นะ
สายแคมป์เลย
เอ้ยอย่าไปคิดว่าโอ้ยแม่ย่านางมันสายแคมป์ต้องท่านี้นะครับอ่ะดูต่อเอาเริ่มที่กันชนเหล็กตัวนี้ก่อนนะครับ
สายแคมป์
ตอนนี้ครับ
ครับ
เป็น <laughs> ไรวะ
เหล็กจริง
เหล็กจริงเฮ้ยมีคนสงสัยว่าไอ้เสาเนี่ยมันมีไว้ทำอะไร
โอเค ใช่ทำอะไรอ่ะ
ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ แต่ผมเคยไปถามเขาบอกเป็นเสากะระยะหมายความว่าถ้ามองจากข้างในมาจะได้รู้ว่าอันนี้คือกันชนนะ
กะระยะ อ๋อตัวนี้
ถ้าสมมติเราชิดซ้ายเกินไปชิดขวาเกินไป
ไม่ใช่วอลอะไรใช่ไหม
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แต่ผมเดาอีกเรื่องหนึ่งได้ป่ะอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ
โอเค ครับ
ผมว่ามันสามารถแหวกต้นไม้ได้ด้วยป่ะ ใช่ป่ะไม่ได้
<laughs> ก็ไม่รู้
ถ้าใครรู้นะครับพิมพ์บอกหน่อยนะนี่เป็นกันชนเหล็กนะครับไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะครับแต่ว่า
ครับ
กันชนเหล็กแบบนี้แพงแน่นอนนะครับแล้วก็มี
ครับแน่นอน
roll bar กันล้อทางด้านข้างด้วยต่อมาครับอันนี้มีสปอตไลท์ติดจริงนะรอแป๊บ
นั่นแน่สปอตไลท์ LED
นี่มาแล้วกับสปอตไลท์ครับ
LED
ใช่ครับและที่สำคัญกว่านั้นนะครับนอกจากสปอตไลท์แล้วนะครับเรายังมี winch ตัวนี้ด้วย
ครับพี่
winch ตัวนี้แพงครับ winch ตัวนี้มีหน้าที่อะไรครับมีหน้าที่อย่างมี2อย่าง
หน้าที่อะไรพี่ ครับพี่
คือดึงเขาขึ้นมากับดึงตัวเองขึ้นไปใช่ครับมี2อย่างบางทีรถอยู่ในลมเอา
อ่า
winch ไปผูกกับต้นไม้แล้วกด winch เติมคันเร่งเข้าไปให้
ต้นไม้ ครับ
winch กับรถมันช่วยกัน
ช่วยกัน
บางทีช่วยชาวบ้านได้รถชาวบ้านตกข้างทางอยู่ก็ใช้ winch ตัวนี้ดึงรถชาวบ้านขึ้นมาได้เหมือนกันครับตัวนี้ก็แพงผมเดาแค่ชุดหน้านี่ก็หลายบาทแล้วเหมือนกันนะครับเราไปดูชุดหลังกันดีกว่าครับไปมาถึงท้ายรถกันบ้างดีกว่านะครับท้ายรถนี่ก็จะมีคันเรียกกันชนเหล็กอีกเหมือนกัน
ดึงเขาขึ้นมา ครับผม หลายบาทแล้วครับพี่ กันชนเหล็กอีก
ใช่ครับรถสายแคมป์หรือว่ารถที่เข้าป่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเหล็ก
ครับ
แต่ว่าจะไม่อาจจะไม่ได้สวยงามอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่ามีไว้ทำอะไรครับมีไว้เผื่อถอยชนสิ่งที่มันแข็งกว่ากันชนดังนั้นกันชนต้องแข็งกว่าทุกสิ่งดังนั้นเลยเป็นเหล็กแทนนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ผมมีคำถาม
ได้เลยพี่
นั่งกันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอเราคิดว่าถามเรื่องรถ
ฮะ นั่งกันทำเหี้ยอะไรเนี่ย ขัดเฟรมกูด้วยมึงเชื่อไหมพอมึงยุกยิกยุกยิกคนก็ไม่ดูกูแล้วหันดูพวกมึงแล้ว
พักผ่อนเขาแหละ
สบายแล้ว ขี้แตกด้วย <laughs> นี่นะถ้าเป็นตอนเด็กๆนะถ้าสมมติว่าใครท้องเสียอย่างเงี้ยนะตอนเด็กมึงเจอเลยอะเจออะไรพี่ไอ้มึงไม่มาขี้แตกยี่ขี้แตก ยี่ขี้แตกเนี่ยนึกออกปะ <laughs> ตอนเด็กอะไอ้เหี้ย อะไรนะ บ้าเขาเรียกไอ้นี่ชมเชย ชมเชยมาถึงท้ายแล้วก็ต่อดีกว่าครับ
ครับพี่
ไอ้ชุดหน้าชุดหลังเนี่ยก็ทั่วๆไปแต่ที่มันไม่เหมือนทั่วไปคือชุดนี้ครับเบนซ์ครับเป็นนี่คือชุดแคมป์ของจริงครับนี่คือชุดเข้าป่าเลยนะครับเริ่มต้นด้วยที่เป็นคอเรียกอะไรอ่ะผมจะเรียกว่ามันเป็นโครงรับไหม
เออเป็นฐานไหม
เป็นฐานรับนะ
ฐาน
อันนี้เหล็กนะนี่เหล็กนะครับที่มันมีรูเนี่ยมันสามารถใส่
ใช่ครับเลขหมดเลยพี่
option เพิ่มได้เช่นถ้าคุณอยากจะขยับอันเนี้ยขึ้นไปอีกหน่อยนึงรูนี้ก็สามารถขยับได้นะครับคราวนี้ครับตกแต่งมาเพิ่มเติมด้วย
อืม ถ้า เออ
ไอ้ผ้าใบเนี้ยนะครับมัน ใช่ผ้าใบเนี้ยสวยมากๆเลยสวยเหมือนคันนี้ไอ้สัส พูดถึงผ้าใบอยู่มึงก็ใจเย็นนี่
เออ
เรามาถึงคันนี้สวยกันบ้างดีกว่านะ
ไม่ใช่ผ้าใบดิโอ้ย
ผ้าใบนะ
เออเคิร์มอีก
มาถึงผ้าใบนะครับมันสามารถกางก็เป็นสายแคมป์เอาไว้นั่งชิวๆตรงนี้ได้
สายแคมป์ ถ้าเราไม่กางมันจะอยู่เป็นแค่นี้
ใช่ถ้าสมมติเราไม่กางเราสามารถม้วนกลับเข้าไปได้
โอเคครับผม
ใช่ครับส่วนตัวแคมป์ข้างบนนี้
ครับ
อันนี้เป็นเต็นท์เลยนะสามารถนั่งหรือนอนหรือนั่งเล่นได้สุขสักประมาณสักถ้าผู้ชายสัก2 คน
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเอาเป็นสักพ่อแม่ลูกก็น่าจะนอนได้3 คนแต่ลูก
ถ้าผู้ชายคนเดียวนอกนั้นผู้หญิงได้กี่คน
ว่าได้สัก2 1ได้ ถ้าข้างบนไม่ได้เดี๋ยวเอาตรงนี้ได้
ใช่
เอามานั่งเล่นตรงนี้ได้เอามานั่งเล่นตรงนี้ได้
อ๋อ
เรามาดูพูดถึงเรื่อง body กันบ้างดีกว่าครับวันนี้ก็มีมาครบเลยนะครับมีมาครบเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นสปอตไลท์ส่องได้แต่ว่าเราไม่ได้ต่อไฟไว้นะครับถ้าต่อไฟก็ไม่ยากครับต่อไฟขึ้นไปเลย
ครับพี่ มีปลั๊กรออยู่แล้ว
นะครับ รถนี้โดยรวมสวยนะครับแต่ตัวรถมีริ้วรอยบ้างเราขอขายตามสภาพนี้เลยเนื่องจากว่าของแต่งก็คุ้มอยู่แล้วนะครับไอ้พวกอย่างเงี้ยครับผมว่าก็หลายหมื่นแล้วนะ
ครับ หลายบาทแน่นอน
มองด้วยสายตาเนี่ยเอาเฉพาะชุดข้างนอกยังไม่รวมช่วงล่างนะผมว่าหลักแสนนะมีแน่นอนหลักแสนนะครับมาดูพูดถึง body กันครับ
ครับพี่เป็นไง
เรื่องของการชนไม่
ไม่มีแน่นอน
มีแน่นอนนะครับถ้าท่านชอบแบบนี้นะครับรีบติดต่อมานะผมว่าแบบนี้อยู่ไม่นานเพราะว่ากว่าคุณจะไปสั่งอันนี้ประกอบสั่งอันนู้นประกอบเสียตังค์เพิ่มอีกเพราะรถเดิมๆนะครับกับราคาที่เรากำลังจะขายราคาก็ใกล้เคียงอยู่แล้ว
ซื้อพร้อมรถก็คุ้มอยู่แล้ว
คุ้มถ้าคุณเอาไปทำเองเกินราคานี้ครับใช่ครับเดี๋ยวเราพาไปดูช่วงล่างกันก่อนดีกว่าครับมาฝั่งนี้เลยครับ
คุ้มกว่าอยู่แล้วเกินแน่นอนครับผม ครับพี่
มาถึงช่วงล่างกันบ้างดีกว่าครับแน่นอนครับรถสายแคมป์ต้องยก
ครับพี่
นอกจากที่จะมียางที่เป็นแบบลุยๆแบบนี้แล้วนะครับอันนี้ก็ยก3
ครับผม
นิ้วขึ้นมาถ้าที่ผมมองมี sub tank นั้นน่าจะเป็นช่วงล่างของดีเลยฮะพาไปใกล้ๆฮะมาดูใกล้
ข้างล่างมากล้องมาดูโอ้โหเกะกะตากล้องกูด้วย
เกะกะด้วยเป็นไงไอสัตว์ตากล้องกูเก่าว่าสิ่งใดเห็นไหม
เออ
ดูยางครับดูยาง นะครับ
โอเค
ล้อนี่ก็น่าจะเป็นล้อแต่งนะฮะเอ้ยดูยางดูล้อกันอยู่
ครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูโช้คหน้ากันก่อนนะครับโช้คหน้านี่ก็มีมาพร้อมปีกนกนะ
เขาเขียนว่าซันอะซันแต่น่าจะเป็นปีกนกหรือเปล่า
เป็นปีกนกใช่ครับ
แต่โช้คไม่แน่ใจ
แต่เท่าที่พี่มองนะเบสยกขั้นต่ำ3 นิ้วขั้นต่ำนะ 3 นิ้ว
ครับจะเป็นชุดยกเราไม่แน่ใจ
ผมว่าประมาณยก3ไม่มั่นใจแล้วนะครับไม่มั่นใจเอาจริงรถยกสูงเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ครับ
<laughs> ในตรงนี้คันแรกๆเลยนะ
ปกติขายแต่รถเตี้ย
รถเตี้ย
เดี๋ยวรถส่งไปช็อกทั้งคู่
แต่ถ้าถามว่าทำไมถึงเอาคันนี้มาคือมันดูมีเสน่ห์มาก
ครับ
แล้วก็เลยเฮ้ยแล้วเป็นตรงยุคตรงสมัยกันที่เขาไปสายแคมป์พอดีมาถึงในส่วนของบันไดนะครับเนี่ยบันไดเนี้ยมันเป็นเหล็กยาวไปนู่นเลย
ใช่
เป็นชุดเดียวกับไอชุดกันชนแล้วก็กันชนหน้ากันชนหลังนะครับ
ครับพี่
เพราะว่า roll bar เนี่ยครับมันต่อยื่นมาจากกันชนหน้า
ครับพี่
เพื่อมา save อะไร save ตัวถังฝั่งนี้
เต็มตัวถัง
เวลาเราลุยป่าใช่ไหมบางทีมันมีกิ่ง
ต้นไม้มีกิ่งไม้
ไม้อะไรนี่ลูดแม่งเลย เรามาพูดถึงเรื่องของภายในกันบ้างดีกว่าอ่ะพี่เบสเปิดภายในเข้าไปดูเลยครับเบสครับภายในเป็นไงบ้างครับ
ครับพี่ ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังพี่เบาะหนังดำด้ายส้มยังสวยอยู่นะ
ต้องบอกแบบนี้นะรถมันเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับต้องย้ำนะครับเพิ่งมาเมื่อกี้เลยก่อนถ่ายทำประมาณ20นาทีดังนั้นเราแม่งแค่ล้างอย่างเดียวมันจะมีไอ้พวกนี้นะเดี๋ยวเราเก็บให้นะ
ใช่ ครับ
พี่ดูเลยนี่ให้ดูตำหนิชัดเจนเลยนี่
ปีกเบาะแตกนิดหน่อย
นิดหน่อยโอ้ยอันนี้ทำได้สบายมากครับอันนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของ body เป็นหลักกันเดี๋ยวนะไอ้พวกนี้เราแก้ไขได้นะครับมันเป็นรถมือสองนะ
สบายมาก ครับพี่
ครับมาต่อเลยครับ
ก็เป็นคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
6 speed
6 speed
ครับผมมีวัด boost 1ตัว
ฮะ
พวงมาลัย multi พร้อม cruise control
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้ครับเป็นตัว Wildtrak นะครับสีส้มแบบนี้จะมีแค่ตัว Wildtrak เท่านั้นตัว Wildtrak คืออะไรตัว
ครับ
Wildtrak คือห่วงโซ่อาหารสูงสุดของรถ Ford Ranger ถ้าชื่อว่า Ford Ranger Wildtrak ก็คือตัวท็อปสุดของรุ่นนั้นๆไปแล้ว
ครับ ของ Wildtrak โอเค
ถูกต้องครับใช่ครับภายในสวย
ครับผม สวยครับพี่ยังสวยอยู่
นี่แล้วเขามีนี่นะครับมีวอยด้วย
กับข้าวนะครับกับข้าว
เอาไว้เผื่อถ้าสมมติทุกท่านอยากทำกับข้าวก็แฮะอะไรวะก็มีวอให้เล่นด้วยนะครับหรือว่ามีกดเรียกความฉุกเฉินหรือว่ากดให้เสียงแบบเสียงดัง
ครับ เผื่อเข้าจะเรียกคันนั่งคันหน้าอะไรก็พูดเรียกกัน
ถูกต้องลองกดดู แบบนี้ไอ้ไม่ได้ไหมไอ้สัตว์มันเป็นเสียงเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราพาดูห้องเครื่องกันครับไปถึงในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับอย่างแรกที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนคือรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน
ไอ้ ครับพี่
นะครับโดยจากน็อตก็ไม่มีขยับเลยภายในของใต้ฝากระโปรงนี่มีสัญลักษณ์ฟอร์ดอยู่นี่ถ้าเป็นฝาแท้เดิมโรงงานจะมีสัญลักษณ์ฟอร์ดแบบนี้เห็นไหม
ปั๊มลงไป
นี่มีตัวปั๊มอย่างนี้แต่ถ้าสมมติเป็นฝาเทียมอาจจะไม่มี
ครับ
นะครับในส่วนของห้องเครื่องสวยมากนะครับไม่มีชนแน่นอนเรามีของแต่งตกแต่งเพิ่มมาเป็น
ท่ออินเตอร์
ท่ออินเตอร์และก็
พร้อมอินเตอร์หน้า1ชุด
ฉะนั้นแล้วรถคันนี้ครับแต่งคุ้มอยู่แล้วนะครับนี่ครับแล้วก็มี snorkel ตรงนี้ snorkel นี้สามารถเขาเรียกว่าถ้าสมมติว่าอาจจะต้องลุยน้ำ
ครับ
ได้สูงกว่าชาวบ้านเพราะปล่องหายใจมันอยู่นี้นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้เจาะรถนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบชุด kit เลยดึงแต่ตรงที่ตรงนี้ออกที่มันเขียนว่า 2.2 ออกแล้วใส่นี้เข้าไปได้เลยแล้วมันจะลิงก์กับไอ้ท่อนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ตรงตาโลโก้ 2.2 โอเค
ถูกต้อง ใช่แล้วล่ะครับอยากรู้ราคากันไหมครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่มานี่ครับเดี๋ยวผมมาบอกราคาให้ฟังมาครับมาถึงในส่วนของราคากันบ้างดีกว่าครับผมเชื่อว่าถ้าผมบอกไปแล้วราคาเนี่ยคุ้มแน่นอน
ครับพี่
นะครับของแต่งแบบนี้ช่วงล่างแบบนี้
ครับ
ยางแบบนี้
ครับ
ล้อแบบนี้ เครื่องแบบนี้ภายในแบบนี้สีตัวท็อปแบบนี้พร้อมลุยแบบนี้แคมป์แบบนี้โครงสร้างแบบนี้โอ้ยผมไม่รู้จะพูดคำว่าแบบนี้ได้เยอะเท่าไหร่พูดได้ว่ารถคันนี้แต่งทุกอนู
ครับ ครับ ครบแล้ว
คุณพี่เอาไปต้องทำเลยแค่ชุดหน้าแค่วินนี้ก็คุ้มแล้วเอาจริงนะพี่ของ
ใช่ คัตเตอร์อยู่ไหนวะ <laughs> คัตเตอร์อยู่ไหนคัตเตอร์อยู่ไหนอ่ะ
พี่ฝากอะไรอย่างได้ปะ ไอสัตว์ฝากตบทีปะ อ่ะมาถึงในส่วนของคลัตช์
ไป
อะไรวะพากูเคิร์มไปด้วย ผมเชื่อว่าของแต่งที่ทุกท่านเห็นเนี่ยครับหลักแสนแน่นอน เผลอๆอาจจะมี 200,000 300,000 ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าข้อมูลบางข้อมูลเราอาจจะไม่เข้าถึงเนื่องจากว่าเราเองไม่ได้ถนัดรถสูงซะมากมาย
ใช่ครับ ครับ
ราคานี้ครับรถคันนี้เสนอราคาอยู่เพียง
ครับ
599,000 บาทครับย้ำอีกครั้งนะครับ 599,000 บาทเอาง่ายๆ599ครับ
599
จัดไฟแนนซ์ได้
จัดไฟแนนซ์ได้
แต่อาจจะต้องดาวน์นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยครับไม่เยอะครับถ้าเราคิดเล่นๆนะถ้าสมมติตีมูลค่าของแต่งคันนี้ 200,000 รถคันนี้ราคาเพียง 400,000 เอง
ใช่
ถูกกว่าหน้าเต็นท์ทั่วไปอีกด้วยซ้ำ
ครับ
เฉพาะตัวรถอย่างนี้ก็คุ้มแล้วครับพี่ถือว่าของแต่งนี่คือแถมไปแล้วกันราคาสบายๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับถ้าอยากซื้อรถกับเราเบสเชิญครับ
ซื้อแล้วกับผมได้เลยครับ 0968686668 ครับผม
ใช่ครับไม่ใช่มีแค่เบสคนเดียวนะครับเรามีอีกน้องๆเซลล์อีกหลายท่านนะครับที่มาบริการคนอยู่ โอเคครับวันนี้ โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเราพร้อมลุยแน่นอนอยู่แล้วนะครับกับรถแบบนี้อยู่ไม่นานถ้าหากว่าคุณเป็นสายแคมป์ตัวจริงต้องคันนี้เท่านั้นเลยนะครับไป
ครับ